ครัวล้านนาสวัสดีครับห่างหายกันไปเมินนะครับเนาะ วันนี้ก็ได้มีโอกาสนะครับ แวะแมวบ้านตะวอนตะวอนว่ามีไก่เก่งนี่ตัวนะครับเนาะ วันนี้ก็เลยมาครับ กุ้งมินครับ แล้วก็ป๋าโอน วี ไอ พี นะครับเนาะ วันนี้เข้ามาด้วยกันนะครับ ก็ เลยจัด ตะวอนเนี่ยครับนะครับไก่เก่งตะวอนนะครับเนาะนะครับคั่วแห้งไก่นะครับวันนี้ครับนี่วันนี้คักมันนะครับเนาะ อ่ากุ้งมินมีอย่างพ่อครับนี่ครับ
เข้ามุม
มีข่าตะไคร้ครับ
มีข่าตะไคร้กระเทียมนะครับเนาะ อาจารย์นี่ก็จะมี บักแควนพริกแห้ง
ดิบ
ขมิ้นดีปีนะครับเนาะนี่เครื่องมันนะครับ นะครับตอนนี้ อ่ากุ้งมิ้นก็จะตำเครื่องมันก่อนนะครับเนาะเดี๋ยวเราถึงจะคั่วได้นะครับเนาะ เรากุ้งมิ้นตำนี่ก็พักมันนะครับเนาะสมุนไพรบ้านเฮานะครับสปะนะครับนี่นะ
อันนี้ครับเด็ดหมดเลย
อันนี้โอ้โหอันนี้ของเด็ดนะครับนี่นะครับออกใกล้ๆนะครับนี่นะครับ ยอดบะฮอยครับนี่นะครับ ครับก็จะมีผักชีฝรั่งใบกะเพรานะครับเนาะ ใบมะกรูดนะครับ แล้วก็ ใบจันนะครับเนาะ อันนี้ก็จะมีใบโกสนนะครับโอ้สมุนไพรทั้งนั้นนะครับนี่นะครับ ครับ เดี๋ยวรอครับรอกุ้งมิ้นตามเครื่องก้ามนะครับเนาะเดี๋ยวเอาพริกมาพอกันครับ
คนไทยนะแสบ
นี่นะครับ เราก็จะใส่ต่ำรวมกันหมดเลยนะครับเนาะ เครื่องทุกอย่างนะครับ เออแบบมีเม็ดผักจี
สหามปะเล่นเอามา
มีก็แม่ มีก็เม็ดผักจี ครับเดี๋ยวไปเสาะแกนผักป้อมนะครับเนาะหรือเม็ดผักชีก่อนนะครับเนาะ นี่นะครับเนาะก็เครื่องต่างๆของมันนะครับเราก็จะตำให้มันละเอียดก่อนนะครับเนาะก่อนที่เราจะไปคั่วนะครับ วันนี้เรา เอาแบบลูกทุ่งเลยนะครับเนาะ คั่วเตาไฟเตาหลัวนะครับเตาถ่าน เอานะครับเนาะเราจะไปใช้เตาแก๊สนะครับอันนี้นะครับ ครับเดี๋ยวรอกุ้งมิ้น ตำเครื่องให้ละเอียดก่อนนะครับเนาะเดี๋ยวเราปิ้งมาพอกันทำกำครับ เอาละครับเดี๋ยวนี้นะครับเนาะก็เริ่ม ละเอียดมาพ่องแล้วนะครับเนาะเดี๋ยวเราเสร็จเดี๋ยวเราจะไปคั่วกันนะครับ อันนี้ยังเหลืออย่างครับที่เรายังไม่ได้ใส่นะครับนี่ มีหอมแดงครับกะปินะครับเนาะครับกุ้งมิ้นครับ
ครับผม
เดี๋ยวสองอย่างนะครับเนาะนี่เขายังไม่ได้ใส่เลยนะครับเดี๋ยวใส่เข้าไปแล้วเดี๋ยวเขาจะไปจัดการนะครับ คั่วหม้อๆนะครับเนาะหอมๆก่อนแล้วเราก็ค่อยใส่อย่างเข้าไปนะครับเนาะนะครับเดี๋ยวเรากำนะครับเนาะเอาละครับตัวนี้เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะคราวนี้เราจะเริ่มคั่วกันแล้วนะครับ เอาละครับ นะครับ เพราะว่าตำละเอียดเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะเราจะคั่วพริกคั่วอย่างให้กำก่อนนะครับ คั่วเครื่องมันหอมๆก่อนนะครับเนาะ นะครับ โอ้ควันกู้ควันกุ้มครับโอ้โอ้อันนี้ โอ้ลูกทุ่งเลยแต่ครับควันเข้าตาครับโอ้ อย่างควันเลยครับนี่นะครับ อ่านะครับ คั่วพริกคั่วให้มันหอมๆก่อนนะครับเนาะ ใช้ไฟอ่อนๆนะครับเนอะไฟกลางนะครับเนาะ ไฟแห้งบ่ได้นะครับมันจะไหม้นะครับเนาะ คั่วมันจะหอมเลยนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็เอาไก่ลงคั่วนะครับเนาะ ครับก่อยคั่วไปเรื่อยๆนะครับ แต่เย็นๆนะครับ พอพริกหอมดีเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็เอาไก่ลง คั่วตัวเลยนะครับเนาะ นี่นะครับ เอาละครับ นะครับ ครับคั่วไปเรื่อยๆนะครับคั่วจนปุ๊บนะครับ ไก่สุกเกือบสุกหมดเลยนะครับเนี่ยนี่นะครับ เชฟมิ้นก็จะคั่วไปเรื่อยๆนะครับกุ้งมิ้นคั่วคั่วคั่วจนไก่เกือบสุกหมดนะครับเนาะกุ้งมิ้นนะครับ
ครับผม
เราก็ใส่ผักนะครับเนาะ
ใส่น้ำใส่ผัก
ไก่บางเตื้อมัน อันนี้มันไก่นุ่มนะครับเนาะมันปนเหนียวตัวใดนะครับแต่ถ้าไก่เหนียวก็ก็ก่อยคั่วไปใส่น้ำเข้าไปให้มันไปเปื่อยก่อนแล้วก็ใส่ผักนะครับ เพราะถ้าใส่ไปด้วยกันเลยนะครับผักมันจะสุกแหก่อนแล้วก็ ผักมันจะเละหมดนะครับเนาะ นะครับเอาคั่วจนสุกบึดสัก ไก่สุกละกาไก่นี่ละกาเราค่อยถึงจะปรุงรสกันนะครับเนาะ นั่นก็คั่วไปเรื่อยๆก่อนครับ โอ้ไม่ได้ซอยกึ่นสักกำอันหาง่ายดีเนาะกินไงเนี่ยเนาะ นะครับคั่วให้ล้วนให้ไก่กับพริกมันเข้าก่อนดีๆก่อนนะครับเนาะ ไก่เมืองเขานี่เหมาะอย่างเงี้ยนะครับเนาะเนื้อมันแน่นดีครับ ไก่เก่งตะวันหม้อกันนี่กินไว้หลายตัวแล้วครับไก่เก่งตะวันครับนี่สูตรรวมไก่เก่งตะวันเลยครับหม้อกันนี้ ครับก็เริ่มได้ที่สักหน่อยแล้วนะครับเนาะเราจะเอาน้ำเขาใส่แล้วนะครับ ครับ ค่อยๆใส่ไปกับเรื่อยๆนะครับเนาะใจเย็นๆนะครับ ครับ ไฟอ่อนไว้นะครับเนาะค่อยๆคั่วไปเรื่อยๆนะครับ ครับ โอ้ยังหอมครับเดี๋ยวรอสักกราบนะครับเนาะเดี๋ยวปิ๊กมาพอกันไหมครับไปแล้วกัน เอาละครับตอนนี้ก็เริ่มเปื่อยแล้วนะครับเนาะเดี๋ยวเราจะใส่ผักกันแล้วครับ อันนี้ก็ใส่
พูดเลยครับเปยครับพูดเลยครับเปยครับ
จิ้มเรียบร้อยแล้วครับ
จิ้มเรียบร้อยแล้วครับจิ้มตับมันนะเปื่อย
จิ้ม
อืม
หมดแล้ว
ตามัน
หำแล้วหำไปไหน
หามันหมีไก่ตัวนี้ไก่แม่
เพิ่งมันตายอะหำอ๋อฮะ
ไก่แม่
อ๋อ เนี่ยเพิ่งมันตายหำมันมี
น้ำเริ่มแห้งแล้วนะครับเนาะครับเดี๋ยวเราจะได้ใส่ผักกันแล้วครับ ครับเราก็ใส่เริ่มปรุงแล้วนะครับเนาะ
ไอ้เขาไอ้เขาอยู่ไหน ไอ้เขาอยู่ไหนเออพี่ต้องชื่อผมแล้ว ไอ้เขาอยู่ไหน
เอาครับ
ใส่ไม่ได้
ใส่ซีอิ๊วดำน้ำมันหอยเหรอ น้ำมันหอยใส่เหรอ
ใส่แล้ว
น้ำมันหอยมาใส่แล้วครับเนาะ
ที่จิ้มตับมันนะ
แล้วก็จะใส่ซีอิ๊วดำแล้วนะครับ เอาละแห้งแล้วครับ ผักครับตรงนี้ครับ แห้งแล้วก็เริ่มใส่ผักเลยนะครับเพราะว่า เริ่มแห้งแล้วนะครับเนาะ
เจ็บมันจะยิงมัน เจ็บเหมือนเขาอ้วนเอาแก่นมันมาพ่อเอา โอ้เขาจะว่าใจจ้านะ
เอาละครับ อ่านะครับเอาใส่ผักเข้าไปเลยครับนี่ครับ นี่ครับสมุนไพรทั้งนั้นครับ นะครับเนอเดี๋ยวมันก็ย่อมนะครับเนาะผักครับ ครับเดี๋ยวพักมันก็จัดอันนี้ลงไปนะครับเนาะ ใส่เข้าไปครับ สมุนไพรทั้งนั้นครับ ผักชีต้นหอมครับอันนี้ครับ ครับเดี๋ยวรอพักมานะนี่กล้ามนะครับเนาะเดี๋ยวมาจิ้มกันครับ โอเคแล้วครับวันนี้แห้งหมดแล้วนะครับเนาะ ไปแล้วครับเดี๋ยวเราจะเริ่มจิ้มกันแล้วนะครับเนาะ สุดยอดแล้วครับ ครับวันนี้เขาจะโป๊ดได้แล้วครับ เดี๋ยวไปจิ้มกันครับ เรียบร้อยแล้วนะครับมาครับจิ้มกันได้แล้วครับไม่ได้พ้องครับกูมินครับ ครับผมปะอ้นวีพีกันมาแล้วนะครับนี่นะครับ
โอ้โอ้โอ้
ตามกันมาแล้วครับ สุดยอดแล้วนะครับเนอนะครับใครสนใจไว้ทำไมบ้านตะวอนได้นะครับวันนี้นะครับสวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม